แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย
แม่มันก็กลับมา เออคือ พี่อ่ะแล้วตอนนั้นอยู่ค่ายลูกศิษย์นั่นน่ะลูกมึงอ่ะ ใช่แต่สุดท้ายแม่ก็มันก็ได้กลับมาแล้วก็ได้รับชัยชนะในสงคราม ได้ยศแล้วก็ได้เป็นกลับเข้ามาทางราชการ เออ เออ คือผมมองว่าเออก็ก็ไม่เอาแบบแบบ เออ เสียดาย
ท่านประธานคะรบกวนเซ็นเอกสารตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สาขา ดี ที ไอ เนี่ยโดยชื่อแล้วนะครับ D ก็ย่อมาจากดิจิตอลนะครับ T ย่อมาจากเทคโนโลยี แล้วก็ I เนี่ยคือ Innovation นะครับ นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยหลักๆแล้วก็คือเรามุ่งเน้นการเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิตอลที่เรารู้จักกันคือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็เราพูดถึงคำว่า Innovation แปลว่าเราเรียนรู้การค้นคว้าวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการนวัตกรรมที่เราได้พัฒนาขึ้นนะครับ หลักๆก็คือจะมี สาม ส่วน ก็คือเทคโนโลยีดิจิตอล การทำวิจัยค้นคว้าพัฒนานวัตกรรมใหม่ และก็การบริหารจัดการครับ
อ๋อสาขา ดี ที ไอ เหรอครับ สาขานี้ก็จะเรียนความรู้พื้นฐานทุกอย่างเลยที่จำเป็นสำหรับนำไปสร้างนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์นะครับ พวกสถิติพื้นฐานในการทำวิจัย พวก การจัดการกับ Big Data การประมวลผลภาพเสียง รวมถึงการนำเอาสิ่งประดิษฐ์ หรือนวัตกรรมที่พวกเราสร้างขึ้นมาเนี่ยนำไปขายหรือจดสิทธิบัตรนะครับ เราจะครอบคลุมหมดเลย จุดเด่นของเรานะครับก็คือคณาจารย์ของสาขาเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทาง Business นะครับ ฝั่งทาง Engineer แล้วก็ทางด้าน Computer Science ที่ศึกษาด้านทฤษฎีลึกๆนะครับ จะอยู่ในสาขาเราหมดเลย
จุดเด่นก็คือจริงๆ พื้นฐานเรามาจากวิทย์คอมนะครับวิทย์คอมก็คือเป็นโลกของซอฟต์แวร์ โลกของซอฟต์แวร์จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างกว้างใหญ่แต่ว่าพอเราเอาทางศาสตร์ทางวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมาผสานผนวกเข้ามาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นโลกของฮาร์ดแวร์เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นการที่เอาสองโลกเข้ามานี่เอาสองโลกที่เป็นโลกของซอฟต์แวร์โลกของฮาร์ดแวร์เข้ามารวมกันเนี่ยมันทำให้โลกมันกว้างขึ้นนะครับมันเป็นโลกที่ทางวิทยาศาสตร์วิทยาการคอมพิวเตอร์แล้วก็โลกของวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมาผสานกันเป็นเป็น base เป็นพื้นฐานนะครับไม่ว่าผู้เรียนจะมีพื้นฐานอะไรมา เราจะมาผนวกทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเข้าไปผนวกเข้าไป มันก็จะกลายเป็นนวัตกรรมเรื่องใหม่ๆ ในสิ่งที่ผู้เรียนได้เอาความรู้โดยที่เขาได้จบมาเนี่ยมาประสานเข้ามา มันก็เลยกลายเป็นเป็นการต่อยอดในทุกๆเรื่องได้เลย
โอเคนะครับ ก็นำไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างนะก็เยอะนะครับ ก็ทุกอาชีพนะครับที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่นะครับ ไม่ว่าเป็นการต่อยอดความรู้ที่มีอยู่เดิม หรือว่าเพิ่มมูลค่าของนวัตกรรมนะครับ รวมถึงให้เรา สามารถจบไปแล้วสามารถจะชี้นำสังคมได้นะครับ
เรื่องของการประกอบอาชีพเนี่ย เเข้าใจว่ามันถึงยุคสมัยที่
เปลี่ยนได้ในก้อน
มีคำที่ฮิตกันก็คือคำว่า
คุณ ก็
up skill และ re skill
ซัม
นะครับ
เนื่องจากว่าจุดเปลี่ยนมันมีแค่
การ ผม
เดียว
up skill คืออะไร up skill ก็คือการที่ผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะมา
ซัมตรงนี้เนี่ยคุณจะได้จำนวนการเปลี่ยนแปลง
เพิ่มความรู้จากสิ่งที่ไม่รู้นะครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่ารูดเข้ารูดออกเนี่ยมันจะเกิดสองลูก
เขาสนใจบางอย่างแต่ว่าเขาหาความรู้ไม่ได้
เราเลยหารสอง
เขาก็เลยมาเรียนเพื่อ
ก็ได้เป็นจำนวน
up skill ความรู้ตัวเองมากมากยิ่งขึ้น ให้มีทักษะมากยิ่งขึ้นอ่าอันนี้คือฝั่ง
เนี่ย
up skill นะครับแต่ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่ง re skill re skill ก็คือว่าอาจจะมีผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับ
ออก
เทคโนโลยีดิจิตอลอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก็เลยจะต้องมีการ reskill เพื่อให้ได้ความรู้ใหม่ๆที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง อันนี้หลักสูตรก็จะเปิดรับเหมือนเช่นเดียวกันนะและคำตอบของอาจารย์ก็คือว่ารับทุกอาชีพครับที่อยากจะเอาเทคโนโลยีดิจิทัล ไปแก้ไขปัญหาในอาชีพของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นงานการแข่งขันพัฒนาระบบ smart farm แล้วก็ smart business นะครับของ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับแห่งชาตินะครับหรือว่าดีป้าเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมานะครับ
เรามีการนำเอาเทคโนโลยีที่ที่เกิดจากนักศึกษาเราเนี่ยเกิดจากแลบเราเนี่ยเราเอาไปต่อยอดใช้จริงในมหาลัยด้วยนะครับจริงๆแล้วเราจะมีบัตรบัตรนักศึกษากับบัตรบุคลากรเนี่ยเราก็สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้กับการเปิดปิดประตูไปเช็คชื่อบัณฑิตเวลาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยสามารถจะเดินผ่านประตูแล้วก็สามารถเช็คชื่อได้เลยว่าบัณฑิตคนไหนเข้าผ่านเกตนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
ผลงานของสาขาเรานะครับ เราก็มี publication มากมายนะครับ ที่เราได้ตีพิมพ์อยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ที่เป็นที่ยอมรับในวงการวิชาการนะครับ อย่างเช่น ฐานข้อมูล Scopus หรือ ไอ ทริปเปิล อี Explore นะครับ แล้ว นอกจากนี้เรายังผลิตบัณฑิตมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ ที่จบจากสาขาเราไปนะครับ อ๋อ ก็อยากจะฝากนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่มีความฝันนะครับ แล้วก็ ต้องการบรรยากาศการเรียนรู้ที่ทุกคนได้มีอิสระอย่างแท้จริงนะครับ
ก็ย้อนกลับไปคำเดิมที่ผม กล่าวไปเมื่อกี้ครับเรื่องของการ up skill และ re skill ครับ ผมคิดว่ามันจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของ
มันก็เป็นตัวเลข
การศึกษาในอนาคตเลยก็คือเราไม่สามารถที่ใช้ความรู้ในอดีตเนี่ย แก้ตอบโจทย์ขององค์กรกับธุรกิจของเราได้ในปัจจุบันแล้วแหละนะครับมันจะต้องมีการหมั่นที่จะศึกษาหาความรู้ใหม่เพิ่มเติมนะครับ ตัวหลักสูตรเนี่ยเราเป็นหลักสูตรที่คิดว่า คิดไว้แล้วว่าเราจะมี ค่อนข้างใหม่นะครับมีความรู้ใหม่ๆมาอัปเดตให้กับนักศึกษาเสมอนะครับเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีมีการแสดงความคิดเห็นในรูปแบบการจัดการบริหารการเรียนค่อนข้างมากนะครับแล้วก็สโลแกนของหลักสูตรเนี่ยก็คิดขึ้นมาว่าเราจะเป็นพวกที่ work harder นะครับแล้วก็ play enjoy hardest นะครับก็คือนอกจากเราจะทำงานหนักอย่าง เต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะเราก็จะเน้นเรื่องของการที่จะ ใช้ชีวิตในการศึกษาระดับปริญญาปริญญาโทเนี่ยได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับก็ขอ ฝากเชิญชวนนะครับผู้สนใจทุกท่านนะครับได้เข้ามาเรียนกับเรานะครับขอบคุณครับ
อันนี้ผมผมปิดแล้วใช่ไหมหน้าทางผมจะต้องปิดนะ แล้วเจอกันนะครับ